นะแม่หนูรู้สึกแบบนั้นจริงๆเราศรัทธาของเราแบบนั้นจริงๆเรามาเรามาอยู่ตรงนี้เรามาเพื่อต้องการเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้นะคะทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละนะ เราไม่ได้ต้องการมาเพื่อจะมา ดูเด่นดูดีดูดัง ไม่เลย เรามาเพื่อมาให้กำลังใจพวกคุณ ทั้งคุณสามีทั้งคุณภรรยานั่นแหละ นะ พาเราร่วมทำบุญที่ไหนเราเต็มใจทั้งทั้งทุกที่ ทุกที่ทุกวัดเราเต็มใจที่จะร่วมเต็มใจที่จะทำ ตั้งแต่แรก นะคะแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น เอาใบหย่ามาค้ำประกันว่าถ้าให้สองสาวเข้าพื้นที่ ถ้าไม่ยอมก็คือหย่า มันใช่เหรอมันถูกเหรอ ขอถามกลับไปหน่อย มันถูกแล้วเหรอมันใช่แล้วเหรอ ถ้าไม่ยอมคือต้องหย่า เอาองค์พ่อปู่มาค้ำประมาอย่างนี้เลยมันใช่เหรอ คิดอะไร มีเหตุผลอะไร หนูถามความรู้สึกของพี่ๆหน่อย รู้สึกยังไง เปรียบเราเป็นหมา เพียงแค่อะไร นี่คือภาวะของการเป็นผู้นำแล้วเหรอ นำแบบนี้นำไปทางไหนคะแบบเนี้ย เอาความเป็นเมียที่แบบ มากดดันความรู้สึก ให้ผัวต้องออกมาตำหนิ มันสมควรแล้วเหรอ จับขี้หมาจับขี้หมามาตอนผัวบอกว่าต้องการให้รักกัน เอาขี้หมามาเปรียบ นั่นคือการแสดงออกแบบที่น่าชื่นชมกับภาวะความเป็นผู้นำแล้วใช่ไหม คุณมาจากความน่าสงสาร เรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราสงสาร เราเห็นอกเห็นใจ แต่ทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเป็นมหาราณีเหรอ ถามหน่อย ที่ไม่พอใจ เพียงแค่ผัวส่งสติ๊กเกอร์ไประบายความรู้สึก เขาไม่ได้ส่งสติ๊กเกอร์ไปอะไรกันนะ ระบายความรู้สึกที่เขาอัดอั้น ทำไมเขาไม่คุยกับคุณ เอาแค่เสียงที่เขาออกมาเนี่ย เขาไม่ต้องการน้องคุณกับอีกคนนึง แต่คุณยังดื้อดึงที่จะเอาเขาเข้ามา แค่นี้มันก็ทำให้รู้แล้วว่าเขาคุยกับคุณไม่ได้ เพราะอะไร คุณยังไม่รู้เลยว่าความต้องการของผัวคุณน่ะ เขาต้องการอะไร พอรู้แล้วน่ะ คุณก็ยังไม่เข้าใจอีก ยังจะมาโยงเป็นเรื่องชู้สาว ทั้งๆที่มันไม่มีเลย คืออะไร ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ที่รับไม่ได้เลยบอกตรงๆนะ เอาใบหย่ามาแบบมาขู่ ว่าถ้าอีสองตัวนี้เข้าพื้นที่ มันใช่เหรอ เงินคุณคนเดียวเหรอ แล้วคนที่ไม่เห็นด้วย กับพฤติกรรมของคุณเนี่ย โอเค แรกๆอะเราเราไม่เคยเห็นมุมนี้ของคุณเลยนะ ไม่เคยเห็นมุมแบบนี้ ตัวตนแบบนี้ของคุณนะ เราก็เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละ เราร้องไห้ขณะที่เราบอกรักคุณคุณบอกว่าเราสำออย เป็นไปได้เยอะนั่นน่ะ เราบอกว่าเรากีดกันน้องคุณ เพราะเราได้ยินจากปากผัวคุณ เราไม่อยากให้คุณเลิกกันกับผัวคุณ คุณกลับมาหาว่าเราสำออย เฮ้ยนั่นกูตื้นตันกูจุกอกนะ นั่นเราจุกอกอยู่นะ จุกอกตรงคลิปที่คุณบอกว่าอีอ่อมหอยขมอะไรของคุณนั่นแหละ กลับไปฟังสิว่าคุณพูดถึงเราแบบไหน ถ้าจะให้เราคิดว่าคุณเปิดไฟเขียวให้บรรดาริ้วล้อที่กำลังหิวคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์ทำมาหาแดกได้มาทำมาหากินเนี่ย เราคิดได้ไหม ภาวะความเป็นผู้นำของคุณเนี่ย คุณนำพวกเขาไปทางไหน เราคิดได้ไหมล่ะ เอาความศรัทธาเรามาท้าทายด้วยใบหย่ามันใช่แล้วเหรอ มันถูกแล้วเหรอ ทำไม ทำไมเหรอ คือเราชื่นชมคุณ คุณจะทำผิดเราก็ต้องชื่นชมอย่างนั้นเหรอ เราจะตำหนิไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เราต้องก้มหัวยอมรับทุก ทุกการกระทำของ ของคุณทุกอย่าง แล้วคุณก็จะไม่ยอมรับคำตำหนิ คุณจะรับเอาแค่ความชื่นชม คุณจะอยู่บนโลกใบนี้แบบ อย่าลืมสิ คุณมาจากความสงสารจากพวกเรา พี่ธีรพงษ์ไม่ได้เสียใจอ่ะ หนู หนูเห็น จริงๆหนูไม่สบาย ไอ้ที่ไม่ได้ขึ้นมานะ หนูไม่สบาย วันนี้มันดีขึ้น ก็เลยเออ เห็นมาหลายๆคลิปหลายๆไลฟ์แล้วแหละ ถ้ามองจากความจริงเนี่ยนะ ถ้ามองจากความจริงที่เห็นเนี่ยนะ และพูดแบบว่าเอาความจริงมาพูด เอาความรู้สึกจริงๆมาพูดโดยที่แบบ ไม่ต้องไปปิดด้าน ด้านใดด้านหนึ่งเอาไว้อะ ขอพูดแบบนี้ได้ไหม นะ เราไม่ได้อยากจะมาเด่นดังเด่นดีอะไรอะไรเลย นะ เรามา เรามาเพราะเราสงสาร เราอยู่ตรงนี้เพราะเราเชื่อว่า ทั้งคุณทั้งผัวคุณไม่ใช่ผู้กระทำ เรามา เราจุดประสงค์เราอะนะ เรามาให้กำลังใจ วันนี้อะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย จากที่ไม่เคยเห็นเลยด้านนี้ของคุณบอกตรงๆนะ ทุกๆด้านของคุณเราอะ เราเห็นใจคุณมากด้วยความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะ เห็นอกเห็นใจคุณมากนะ แล้ววันนี้คืออะไร เข้าใจหยุดแสมแพมเราเข้าใจ ก็เพราะเข้าใจนี่แหละแต่ว่าเฮ้ยเอา มีสาเหตุมีเหตุผลบ้างเนาะมีเหตุผลบ้างไม่ใช่ จะเอาแต่เหตุผลของตัวเองโดยไม่ฟังเหตุผลของคนอื่นเขา คุณไม่ใช่ยาย่ากับณเดชน์นะเฮ้ย พี่นัทนิชา <coughs> อันนั้นน่ะมันความรู้สึกของหนูศรัทธายังไงหนูก็ยังศรัทธาอย่างนั้นแหละพี่แต่ แต่หนูไม่ชอบตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องมาท้าทายด้วยใบหย่ามันสมควรแล้วเหรอ มามาเปรียบเทียบ คนคนหนึ่งที่ให้กำลังใจคุณเป็นหมาเนี่ยมันใช่แล้วเหรอ และอีพวกที่แบบ ไม่ฟังหาฟังเหวทั้งๆที่รู้อยู่เต็มได้ยินอยู่เต็มเมื่อก่อนท้าทายเราถ้า ให้เอาออกมาพอเอาออกมาเอ้ากูก็งงเว้ยเฮ้ย เนื้อหาในคลิปคืออะไรไม่ฟังเลยเอาออกมาชั่วเลย เออ แบบนี้มันก็ได้เหรอ เอาจริงๆหนูไม่เคยเห็นมุมนี้ไงหนูเพิ่งจะมาเคยเห็นเนี่ยสองสามวันมาเนี่ย คืออะไร ร้องไห้บอกรักตัวเองอยู่บอกเราสำออย วันที่คุณท้าทายเราบอกว่าอะไรนะวันที่ฝ่ายอีกหนึ่งดอกวันที่เห็นทุเรียนออกดอกใช่ไหมฝ่ายอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกมีคลิปเอาออกมาเลยอันนั้นน่ะเราไม่สนใจนะไม่ใส่ใจเลยนะ อันนั้นยังพอจะทนนะอันนั้นน่ะเป็น เริ่มจะเริ่มที่จะเปิดไฟเขียวให้บรรดา อีพวกหิวคอนเทนต์น่ะนะอีพวกไม่มีปัญญาหาแดกที่จะหาคอนเทนต์ดีๆทำคอยมาคอยมาเอาจากนี่แหละความรู้สึกจับความรู้สึกได้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับพวกเราใส่เลยค่ะเนี่ยใส่มาเรื่อยๆ แต่คุณก็ไม่เคยฟังเหตุผลของพวกเราเลย อันนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจว่าคุณคิดอะไรอยู่กับเรานะ แต่ที่เราเห็นเลยเนี่ยคุณไม่ให้เกียรติสามีคุณเลย แก่จนขนาดเนี้ยไม่พอใจงอนกลับบ้าน รอให้ผัวมารับมานั่งพร่ำพรรณนาให้ผัวต้องอับอายขายขี้หน้าเนี่ย เอะอะน้อยผัวกลับบ้าน แล้วก็ไปนั่งบ่นให้ผัวต้องอับอายขายขี้หน้าเขา ทำงานเหนื่อยจะตายหาต้องรีบกลับมารับเมีย ไม่งั้นเดี๋ยวโดนไปหนักกว่าเก่า ขอโทษนะลุงพล ขอพูดตรงๆนะคะ ขอพูดจากความรู้สึกตรงๆที่เห็นนะคะ ไม่ได้อิจฉาหรอกนะไอ้พวกปัญญาอ่อนคิดว่าอิจฉานะไม่ได้อิจฉาหรอก อยากเห็นที่สุดคือความรักความเข้าใจซึ่ง ผัวกับเมียที่เขามีให้กันแบบจริงๆจริงใจ จริงๆเลย อยากเห็น เวลามีโมเมนต์น่ารักน่ารัก นี่อะไร ออกมาแต่ละทีแต่ละทีนี่กูข่มผัวอย่างเดียวเลย กูต้องอยู่เหนือผัวกูให้ได้อะ มันน่าศรัทธาตรงไหนถามหน่อยเถอะ ความเป็นเมียแบบเนี้ย มันน่าเกรงใจตรงไหนถามหน่อยเถอะ